วันนี้ก็ผมก็จะมาพูด ความจริงทุกอย่างนะครับผมแล้วก็คิดว่าอยากให้เป็นการพูดทีเดียวเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วทั้งผมและฝ้ายก็คือไม่อยากพูดด้วยกันทั้งคู่ครับผม
สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรคะ
ครับผม ก็จริงๆแล้วที่ข่าวที่ออกมาเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่เป็นความจริงแล้วก็บางส่วนที่เราก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะ ทำไมฝ้ายไม่ให้สัมภาษณ์นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยงงว่า คือผมรู้จักกับฝ้ายดีแล้วคือเราเคยคุยกันเสมอว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราไม่มีทางทำร้ายกัน ครับผม
ถามเลยแล้วกันข่าวที่ว่าแบบเรามีมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยจับได้
ครับผม ครับผมก็คือผมจะเล่าให้ฟังครับคือผมมีคุยจริงครับผมมีคุยจริงแต่ว่าเพื่อนคนนี้เขาเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมหาลัย แล้วก็การคุยเนี่ยคุยแค่ระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ผมก็เลิกคุยไปแล้วเพราะว่าพอคุยกันแล้วเนี่ย พอรู้ว่ามีปัญหาเราก็คือเลิกคุยเลยตัดสินใจเลิกคุยพอตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยก็คือว่าพอฝ้ายรู้เนี่ยผมเข้าใจเลยว่าฝ้ายเสียใจผมก็เห็นใจแล้วก็เลิกคุยเลยครับผมแต่สาเหตุ ที่เราห่างกันเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่ผมตัดสินใจของผมเองมันเป็นเรื่อง ของที่ ปัญหาของเราทั้งคู่ครับผมคือคบกันมา3 ปีแล้วมันมี คือเรารักกันแต่ว่า ปัญหามัน เราพยายามแก้ไขมาตลอดแต่คือมันก็ยังมีอยู่ ซึ่ง ทุกวันนี้ก็คือยังรักกันดียังเป็นเพื่อนกันอยู่ครับผม
เขาบอก ว่า
ครับผม
เขาบอกว่าจำได้ที่ไปเห็นรูปในโทรศัพท์เราถ่ายคู่กับผู้หญิงอื่น
ไม่มีครับผมไม่มีแน่นอนแล้วก็มันเป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วก็อีกอย่างเนี่ย คือความสัมพันธ์ของผมกับเพื่อนคนนั้นเนี่ย ไปแค่ไม่กี่วันแล้วก็จบลงอย่างเร็วมากครับผมเพราะฉะนั้นคือไม่มีมันไม่ได้เรียกว่าถึงขั้นมือที่3แน่นอนผมตัดด้วยเหมือนกันครับผม
ในบทสัมภาษณ์เหมือนว่าเราใช้โทรศัพท์ประมาณ2เครื่องอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ทำให้เขาเข้าใจผิด
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ก็งงมากเพราะว่าฝ้ายก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ในส่วนนี้แล้วก็ จริงๆแล้วคือเราไม่ได้ตั้งใจจะอะไรเราแค่งงว่าอาจจะเป็นการสื่อสารและเข้าใจผิดมากกว่าเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยผมมี2เครื่องมาอยู่แล้วเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ส่วนตัวแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์งานครับผมเป็นเบอร์ที่เบอร์ประจำที่จดทะเบียนคือแบบถูกต้องแน่นอนอะไรเงี้ยคือเพราะฉะนั้นไม่ได้แอบใช้
แบบว่าโดนเหมือนโดนยิงหัว
ใช่อันนี้ก็งงเหมือนกันเพราะว่าทางบ้านผมก็อึ้งเพราะว่าทางบ้านผมรักฝ้ายมากแล้วก็ฝ้ายเองก็คือ ผมรู้จักฝ้ายดีครับเขาไม่ใช้คำพูดอย่างนั้นแน่นอนเราก็เลยงงครับผม
แต่ว่ามันเป็นคำสัมภาษณ์นะคะ
มันเป็นคำพูดของเขา
คำพูดเขาเอง
อ๋ออันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะสื่อสารมายังไงนะครับแต่ว่าผมค่อนข้างเชื่อในฝ้ายครับผม คือ เราคุยกันตลอดครับผมแล้วก็อย่างวันก่อนเนี่ยแม็กก็เพิ่งไปทำบุญกับฝ้ายมาเองไปวัดด้วยกันวัดเกตุมแล้วก็ผมยังไปรับศีลเลย คือเพราะว่าคือหลายๆเรื่องเนี่ย มันรุนแรงเกินกว่าที่ ที่จริงๆแล้วเราเป็นนะครับผมเรายังแบบว่าผูกพันกันรักกันแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆทุกวันนี้กลายเป็นว่าผมกับฝ้ายเนี่ยคุยกันรู้เรื่องกันมากขึ้นด้วยซ้ำแล้วก็อย่างวันนี้เดี๋ยวผมก็อาจจะไปเจอฝ้ายต่อเพราะไปซื้อของเตรียมสำหรับทำบุญตัดวิบากต่อวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้คุยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไหมครับว่ามันเป็นปัญหาอะไรทำไมถึงต้องแบบว่าเลิกกัน
ครับ คือ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ส่วนตัวมากจริงๆนะครับคือผมอาจจะไม่ลง detail แต่คือมันเป็นเรื่องที่ เรารักกัน แต่บางทีแล้วคนสองคนอยู่ด้วยกัน มันยังมีส่วนที่ผมเป็นผมฝ้ายเป็นฝ้าย เราพยายามปรับแล้วแต่คือมันก็ยังมีปัญหา คือในความคิดเห็นของผมคือ ไม่ได้โลกสวยนะครับแต่คือผมมองว่าเวลามันเดินหน้าไปเรื่อยๆครับถ้ามันไม่แฟร์คือถ้าเกิดว่าเรายื้อเวลาเขาไว้มันก็ไม่แฟร์กับเขาเขาควรจะได้ มีชีวิตของเขาด้วยอย่างเงี้ยครับผม
แม็กไม่เสียดายเวลาเหรอคะ
จาก
เสียดายมากครับผม ผมไปญี่ปุ่นเนี่ยผมไปกับแม่ผมมันแบบมันเหมือนละครนะครับหยิบจับอะไรเนี่ยมันแบบฟึบ flashback หมดเลยแบบว่า เฮ้ยอันนี้น้ำนี้ฝ้ายชอบกินนะหรือว่าไปที่นี่ฝ้ายตื่นเต้นไปสวนสัตว์ฝ้ายชอบดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันเป็นเรื่อง คิดอยู่แล้วครับ
แสดงว่าเราก็ยัง
มีโอกาสที่จะเป็น return ไหมครับผม
มีโอกาสไหมเหรอครับจริงๆแล้วมันไม่มีใครบอกได้นะครับแต่ก็คือทุกวันนี้เราเจอกันเราคุยกันก่อนหน้านี้เมื่อกี้ฝ้ายส่ง message มาให้กำลังใจอยู่เลยว่า สู้ๆนะรู้ว่าต้องเจอกับการสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่เราก็ยังทำใจไม่ได้กับรักครั้งเก่า
อะไรนะครับ
ยังทำใจได้อยู่ไหมครับกับ
ทำใจได้ไหมกับเรื่องนี้เหรอครับผมคือ ผมเจ็บนะครับคือ ผมตัดสินใจออกมาอย่างเงี้ยผมต้องเห็นเขาร้องไห้ ผมต้องเห็นเขาเสียใจแต่คือแบบ แต่ผมก็เลือกออกมาแล้วครับผมเลือก
นิดนึง
ที่จะลองขอห่างขอลองอยู่คนเดียว แล้วก็แบบว่า ทำแต่ละวันให้ดีครับผมก็คือลองโฟกัสที่ครอบครัวมากขึ้น ตั้งใจดูแลพ่อแม่ให้ดีแล้วก็ตั้งใจทำงานครับผม
เราเป็นฝ่ายขอ
แต่เขาเองก็ดู hurt ดูไม่น้อยแบบในกองก็ต้องร้องไห้
เขา hurt มากครับผมเข้าใจเขา hurt มากครับ
เห็นว่าน้ำหนักลดไป3 โลแล้วก็เข้าวัดด้วย
ใช่แล้วก็ตอนนี้กลับมาอ้วนแล้ว <laughs> กินเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ครับผม ประมาณ เดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วครับ
แม็กเป็นคนเริ่มพูดก่อน
ใช่ครับผม คือในส่วนที่ มีเรื่องมีราวผมไม่ปฏิเสธมันเป็นเรื่องที่โอเคผมเล่าตามจริงครับผมแต่ว่าในส่วนของระหว่างผมกับฝ้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของเรื่องความของความแบบของการที่คนสองคนคบกันจริงๆครับผม
อย่างเราเองก็โดนกระแสที่ว่าไม่แมนเหมือนกันเข้ามาคอมเมนต์เยอะในไอจี
ใช่ใช่ผมเข้าใจครับผมเพราะว่าตอนนั้นข่าวที่ออกมาเนี่ยมันดูเป็นในประเด็นที่ว่า ผมมีมือที่3อย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
เข้าใจได้คนบางคนเขาไม่ได้รู้จักผมไม่รู้จักฝ้ายดีพอคือพอข่าวมันออกมาอย่างนั้นมันแน่นอนว่ามันตู้มันบูมมาทางเราอย่างเงี้ยครับผม
ตัวเราซีเรียสไหมครับกับกระแสที่ต่อว่าเราจนคุณฝ้ายต้องขึ้นมาบอกว่าอย่าไปต่อว่าเราเลยอะไรเงี้ย
เป็นเรื่องที่ผมเสียใจที่สุดในชีวิตครับ เพราะว่า เรา พ่อแม่ผมเสียใจมากอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ผมตั้งใจทำดีมาตลอดเพียงแต่ว่าโอเคบางส่วนที่ผมผิดพลาดไปเนี่ยผมเสียใจครับผม
จริงไหมที่เขาบอกว่าแม็กตลอดระยะเวลาที่เลิกกันเดือนนึงเนี่ยแม็กบอกให้ฝ้ายเก็บเป็นความลับไว้ก่อนไม่ต้องบอก
พี่แม็ก
จริงไหม
ไม่เลยครับเราไม่เคยพูดกันอย่างนี้เลยมันเป็นเรื่องที่เราทั้งคู่เจ็บทั้งคู่แล้วเราแทบจะไม่อยากออกสื่อไม่อยากจะพูดอะไรอย่างนี้เลยครับ
แม่คะพอมีข่าวอย่างนี้ได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นนี่แม็กคุยไหมคะเพื่อนเก่าแก่
คือตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ย ตั้งแต่เกิดเรื่องตั้งนานแล้วนะครับผมก็คือขอตัดสินใจว่า ไม่คุยนะ ครับผมเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยที่ต้องแบบว่าไป ทำร้ายคนรอบข้างที่เขารักเรามาอยู่แล้วเนี่ยครับผม
เขาบอกว่าเรา
เป็นเพราะปุยฝ้ายด้วยใช่ไหมครับเราก็เลยตัดสินใจไม่คุยกับผู้หญิงคนนั้น
แน่นอนครับแน่นอนเพราะว่า ฝ้ายด้วยครอบครัวผมด้วย ครอบครัวฝ้ายด้วยครับผมและหลายๆคนที่รักเราแล้วก็ ชอบที่เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยทุกคนที่เขาเคยหวังดีกับเรามาตลอดอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่าลบไอจีของ
แล้วจริงไหมที่ว่าเป็นน้องพิมพ์ช่องเจ็ด
เขาบอกว่าเป็นมือที่สาม
โอ้โห อย่าเอาน้องเขาไม่เกี่ยวเลยครับผมเป็นน้องที่เล่นละครด้วยกันครับผมน้องเขาเป็นเด็กน่ารักมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเอาเรื่องนี้ไปเกี่ยวเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้เขาลำบากใจมากๆจริงๆไม่เกี่ยวแน่นอนครับผม
แต่ตอนนี้คนก็ปักใจเชื่อว่าแม็กกับพิมตอนนี้แบบว่า
มีเป็นแบบว่าอาจจะมีอะไรใช่ไหมครับ
กุ๊กกิ๊กกันอะไรจนทำให้ปุยฝ้ายแบบว่า
โอ้ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอนครับผมพิมพ์เป็นเพื่อนเป็นน้องร่วมงานที่ดีมากเขา เรียบร้อยมากผมไม่อยากจะให้อะไรไปเกี่ยวแล้วเป็นข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเขาเลย
เรียกว่าโสดไหมคะ
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่า ขอลองอยู่คนเดียวจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
น้องแม็กคะไอจีขอโทษนะคะทำไมน้องแม็กถึงลบออก
อะไรนะครับ
ไอจีที่ขอโทษ
ไอจีที่ขอ
ผมได้ชี้แจ้งทุกคนแล้วครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันสิ่งที่ตอบรับกลับมาเนี่ยมันมีแต่คอมเมนต์ที่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นนะครับ
ก็เลยลบ
ผมแค่อยากชี้แจ้งทุกคนว่าผมจะพูดแน่นอนแล้วคือผมจะพูดความจริงด้วยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีแต่เข้ามาคอมเมนต์ในทางลบเนี่ยผมรู้สึกว่า อันนี้เขาเริ่มไม่รู้จักผมกับฝ้ายจริงแล้วเนี่ยครับผม
อยากบอกอะไรคนรักแม็กกับฝ้ายครับ
ก็สิ่งที่อยากบอกอย่างแรกนะครับทุกคนเลย ทั้งครอบครัวฝ้าย ทั้งผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเราทั้งสองคนหรือว่าแฟนคลับหรือหลายๆคนที่รู้สึกว่าชอบแม็กกับฝ้ายเนี่ย แม็กขอโทษครับ
อืม
แม็กขอโทษที่ทำให้บอกว่าอาจจะรู้สึกผิดหวังหรืออะไรแต่คือตอนนี้แม็กได้เลือกแล้ว เลือกที่ว่าโอเคเราจะลองกลับมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แม็กก็ มันมีหลายๆอย่างในเรื่องของชีวิตของเราเองทัศนคติของแม็กเองแม็กอยากลองที่จะลองทำอะไรหลายๆอย่างที่แม็กชอบแต่มันไม่ได้หมายความว่าแม็กก็ต้องการฝ้ายออกไปนะครับเพียงแต่ว่ามัน เราเลือกที่จะลองอยู่คนเดียวอยากรู้ว่าอยู่คนเดียวเนี่ยเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับผม